ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าญี่ปุ่น บ้านเราเนี่ยเคยเป็นฐานการผลิตสำคัญสำหรับรถยนต์สันดาป มีข่าวแว่วๆและอาจารย์ไชน่าสินหัวรายงานว่า TOYOTA Motor Corp ผู้ผลิตยานยนต์ของญี่ปุ่นลงนามข้อตกลงก่อตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV
ครับผม อ่า
และแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้า ที่ TOYOTA เป็นเจ้าของทั้งหมด
โอ้โห
ในเขตเทศบาลนครเซี่ยงไฮ้อาจารย์
นะฮะ
ตะวันออกของจีน
นะฮะแล้วก็เป็นข้อตกลงร่วมมือกันเชิงกลยุทธ์ระหว่างรัฐบาลเทศบาลเซี่ยงไฮ้ด้วยนะพิเศษกับโตโยต้าที่จะลงทุน
เออ เออ
ในยานยนต์พลังงานใหม่นะครับในเขตจินซาน
อืม
1.46 หมื่นล้านหยวนนะครับหรือ 6.64 หมื่นล้านบาท
อืม
โอ้โหใกล้ๆอยู่ใกล้ๆกับ Gigafactory ของ Tesla ด้วย
เออ
โอ้โหก็จะเน้นในการผลิตรถยนต์ Lexus นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้า
อืม คือถ้ามองแบบนี้อาจารย์ดูเหมือนว่ารัฐบาลจีนเนี่ยให้อำนาจรัฐบาลท้องถิ่นเยอะมากนะ
ทำข้อตกลงเยอะใช่ครับเขาต้องแข่งขันกันพิเศษแต่ละมณฑลจะมีศักยภาพ
เออ อืม ผิดกับบ้านเราอะเอาง่ายๆศูนย์รวมอำนาจ
ผิดกว่าบ้านเราบ้านเราส่วนกลางกินหมด ใช่ฮะรวมอำนาจหมด
อืม
นะครับส่วนของเขาเนี่ยกระจายอำนาจ
เออ
นะครับแล้วก็มันก็ไปเปิดโอกาสให้แต่ละเมืองมันต้องแข่งขันกัน
อืม
นะครับเราเลยเห็นว่าในตลอดเวลา 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดเมืองใหม่ๆ
อืม
เยอะแยะเต็มไปหมดนะพี่เสก
อืม